เชอราตันแกรนด์สุขุมวิท โรงแรมหรู ห้า ดาวย่านอโศก พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ประสบการณ์ให้คนไทยพาน้องหมาเข้าพักครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้พามาอยู่ที่โรงแรมเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทย่านอโศกนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางการพักผ่อนใจกลางเมืองที่สามารถเดินขึ้น บี ที เอส อโศกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางโรงแรมก็ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ สามารถพาน้องหมาสี่ขามาพักผ่อนได้ที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ โรงแรมนี้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เคยหยุดพักมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาพักส่วนใหญ่คือคนญี่ปุ่น เกาหลี อเมริกัน สิงคโปร์ และฮ่องกง เนื่องจากที่นี่เดินทางเที่ยวกรุงเทพสะดวกสบาย มีทางเชื่อมจากโรงแรมสามารถเดินขึ้น บี ที เอส อโศกได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวชะลอตัวลง ลูกค้าต่างชาติหายไป ยอดจองเข้าพักลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ปีนี้โรงแรมจึงพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เรียกลูกค้าคนไทยและชาวต่างชาติที่อยู่ในไทย เข้ามาพักผ่อนพร้อมน้องหมาตัวน้อยเป็นครั้งแรก ในราคาที่ไม่ต่างจากผู้เข้าพักปกติค่ะ โดยผู้เข้าพักหนึ่งท่านหรือสองท่านในหนึ่งห้อง สามารถเช็คอินนำน้องหมาเข้าพักได้หนึ่งตัว น้ำหนักตัวไม่เกิน สิบสอง กิโลกรัม ทางโรงแรมจัดพื้นที่ลานกว้างให้น้องหมาสี่ขา ได้วิ่งเล่นพักผ่อนกันยามเย็นด้วยค่ะ ผู้จัดการโรงแรมคุณโรเบิร์ตบอกว่าแม้เจ้าตัวจะเป็นทาสแมว แต่จากการสำรวจกลุ่มลูกค้าอยากให้เริ่มที่น้องหมาเข้ามาพักก่อน อนาคตสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆก็อาจจะมีเพิ่มเติม ทาสแมวยังไม่ต้องน้อยใจกันไปนะคะ
Actually, before the pandemic, we were very popular with guests from Japan, Korea, the United States, Singapore, and Hong Kong.
Singapore, Hong Kong.
These were really the, the majority of the guests that came from those countries.
Uh-huh. Two years ago.
Prior to the pandemic, two years ago. These days, we've become very popular with our Thai residents. I would say about ninety percent of our guests are coming from Thailand.
Ninety percent.
And then the others are maybe a couple of foreigners that are still living in Thailand and want to enjoy our services. This year we introduced a new program, which is called Love Me, Love My Dog. Um, the benefit of this program is uh, that obviously you get to take your dog to a, a luxury five-star hotel. As the dog owner, you get to have breakfast. For the parents of the dog, they get the uh, afternoon tea, which is dog in, uh, dog inspired. Uh, very, very cute. I'm sure that you ยินดีต้อนรับทุกคนมาที่นี่ที่โรงแรม Sheraton Grand Sukhumvit over at B T S Asok. ขอบคุณมากครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจพาน้องหมาสี่ขาเข้ามาพักผ่อนต้องน้ำหนักตัวไม่เกิน สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่โรงแรม sheratongrandsukumvit แห่งนี้ค่ะ รู้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับโบตั๋นเช็คอิน สวัสดีค่ะ